ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำเกี่ยวกับ Stack Bar Chart นะคะ ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เรานำมาเสนอ แล้วก็ทำ Stack Bar Chart ในวันนี้นั้นนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูล ยอดขายการจำหน่ายสินค้าของแบรนด์ เก้า ชนิดค่ะ ได้แก่แบรนด์ Adidas Basics Buffalo Card Coach Nike Pepe Puma แล้วก็ Wildcraft นะคะ ของปี สองพันสิบ และก็ปี สองพัน ถึงปี สองพันสิบสอง เลยนะคะ ค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นยอดการจำหน่ายสินค้าที่มีหน่วยเป็นร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ค่ะ ซึ่งวิธีการทำ Stack Bar Chart นะคะ ก็คือเราจะทำการคลุมข้อมูลที่เราต้องการค่ะ ก็คือคลุมข้อมูลทั้งหมดนี้เลยนะคะ ค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ เราอยากทราบว่าแบรนด์ใดนะคะทำยอดการจำหน่ายสินค้าโดยรวมมากที่สุดและน้อยที่สุดนะคะ ค่ะ เราก็จะไปทำกราฟกันนะคะ โดยเราจะไปที่แทรกนะคะ แล้วก็แผนภูมิค่ะ จากนั้นเราจะทำเป็นกราฟแบบคอลัมน์ชาร์ตนะคะ แล้วก็จะเลือกที่คอลัมน์ค่ะ จากนั้นแบบ stack chart นะคะ จะเป็นข้อมูลที่รวมกันในแท่งเดียวนะคะ แล้วก็จะเลือกแบบที่สองค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กราฟหน้าตาออกมาอย่างนี้นะคะ จะเป็นกราฟยอดขายโดยรวมของแต่ละแบรนด์ค่ะ ซึ่งนะคะจากกราฟเราจะเห็นได้ว่าแบรนด์ Nike นะคะ มียอดการจำหน่ายสินค้าโดยรวมมากที่สุดค่ะ แล้วก็แบรนด์ Card นะคะ มียอดการจำหน่ายสินค้าโดยรวมน้อยที่สุดค่ะ ค่ะ คราวนี้นะคะ กราฟ Stack Bar Chart เนี่ย ไม่ได้มีเพียงแบบเดียวเท่านั้นนะคะ ยังมีกราฟแบบ สอง ดี และ สาม ดี แล้วก็เป็นทั้งแบบคอลัมน์ แล้วก็แบบบาร์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันนะคะ ว่ามีแบบไหนบ้าง แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ คลุมข้อมูลนะคะ ไปที่แทรกค่ะ แผนภูมิ แล้วก็เลือกคอลัมน์นะคะ คราวนี้ สอง ดี จะมี สอง แบบนะคะ ก็คือแบบธรรมดาแล้วก็แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอันนี้ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเห็นความแตกต่างนะคะ ค่ะ นอกจาก สอง ดี แล้วนะคะ ยังมีแบบ สาม ดี ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกราฟแบบ stack column นะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็น stack bar chart ค่ะ ซึ่งวิธีทำก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ คลุมข้อมูล จากนั้นไปที่แทรกนะคะ แผนภูมิและเลือกเป็นแบบแผนภูมิแท่งนะคะ มันจะเป็นแนวนอนอย่างนี้ค่ะ วิธีการเลือกก็เลือกอันนี้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะได้ออกมาของแต่ละปีว่าแบรนด์ใดได้เท่าไหร่นะคะ ซึ่งผลก็คือเหมือนเดิมกับแบบคอลัมน์เลยค่ะ ก็จะเห็นได้ชัดว่าแบรนด์ Nike นะคะ มียอดการจำหน่ายสินค้าโดยรวมมากที่สุด แล้วก็แบรนด์ Cars นะคะ ทำยอดการจำหน่ายสินค้าโดยรวมได้น้อยที่สุดค่ะ ซึ่งในที่นี้นะคะ เราสามารถเลือกใช้กราฟได้แล้วแต่ความเหมาะสมของข้อมูลเลยค่ะ จะใช้แบบ column chart หรือว่า bar chart ก็ได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ซึ่งแบบ bar chart นะคะ ก็มีสี่แบบเหมือนกันค่ะ มีทั้ง สอง ดี แล้วก็ สาม ดี นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูนะคะว่ามีแบบไหนกันบ้างค่ะ อันนี้จะเป็น สอง ดี เป็น bar chart สอง ดี แบบร้อยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ก็จะเป็นแบบ สาม ดี แบบธรรมดานะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น bar chart แบบ สาม ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่ง stack column chart แล้วก็ stacked bar chart นะคะ จะมีทั้งหมดโดยรวมทั้งสิ้น แปด แบบค่ะ ก็คือดังนี้เลยนะคะ ซึ่งเราจะใช้แบบไหนก็แล้วแต่ความเหมาะสมของข้อมูลที่เราต้องการจะหานะคะ ซึ่งในที่นี้จะใช้เป็นแบบ สอง ดี ธรรมดานะคะ ซึ่งจะเป็น column chart หรือว่า bar chart ก็ได้นะแต่นะคะ แล้วแต่คนเลยค่ะ ซึ่งมันสามารถอ่านผลได้เหมือนเหมือนเดิมนะคะ ได้เท่ากันเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนชื่อแผนภูมินะคะ เนื่องจากเราจะใช้แผนภูมินี้ค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อแผนภูมินะคะ ให้เปลี่ยนชื่อให้ตรงกับข้อมูลนะคะ ที่เราต้องการทราบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของยอดขายการจำหน่ายสินค้าโดยรวมนะคะค่ะ เราก็ต้องกำหนดกำหนดชื่อกราฟนะคะ เพื่อที่เราจะได้ทราบว่ากราฟนี้เราต้องการแสดงข้อมูลแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะสามารถดูได้เลยว่า กราฟยอดขายการจำหน่ายสินค้าโดยรวมของแต่ละแบรนด์เป็นยังไงนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะทำของ bar chart ด้วยเหมือนกันนะคะค่ะ เนื่องจากว่ากราฟชนิดอื่นเฟิร์นไม่ได้ใช้นะคะ ก็ขอลบ
ไอเฟิร์นฮัลโหลไอเฟิร์นอยู่ไหนวะฮะเอาเหรอบอกไอเฟิร์นจองห้องหก
นี่นะคะ เราจะจะได้กราฟออกมาสองแบบดังนี้นะคะ นี่ค่ะ ซึ่งเราก็จะสามารถวัดผลได้ตามที่เราต้องการจะทราบเลยนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปถัดไปกันนะคะว่าเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาหรือว่าการทำกราฟแบบใดเพิ่มอีกนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะสำหรับที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ